สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งนะคะ ช่องเก้งถูกรถสวยตรงปก ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งมาพร้อมกับรถที่การันตีในส่วนของโครงสร้างนะคะ ตัวเครื่องตัวถังเดิม เล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะ รถไม่มีกลับสีทั้งคันนะคะ การันตีตัวเครื่องตัวถังเดิมๆนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ คันนี้เป็น Toyota VIOS 1.5E นะคะ เป็นรุ่น Duo ปี 2016 นะคะ คันนี้เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมรอบๆคัน ใครที่กำลังมองหารถขับขี่คล่องตัวนะคะ ขับสบายๆนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าในเรื่องของอะไหล่หาง่าย แล้วก็ค่า maintenance ก็ราคาไม่แพงนะคะ ซ่อมที่ไหนก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์บริการนะคะ มีทั่วประเทศนะคะ เข้าอู่เข้าศูนย์บริการง่ายๆเลยนะคะ กับแบรนด์โตโยต้าเนาะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมรอบๆคัน คันนี้นะคะเป็น VIOS นะคะ Generation ที่ 3 เป็นโฉมหน้าที่ 3 โลโก้โครเมียมตรงกลางชัดเจน คันนี้ได้เป็น กรอบไฟฮาโลเจนนะคะ ได้เป็นไฟฮาโลเจนเนาะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ มีกรอบมาให้เนาะ แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นตัว E ค่ะ ใครสนใจนะคะ จะไปใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มเติมก็ได้นะ มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางกันบ้างค่ะ คันนี้ได้เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานค่ะ แม็ก4รูโลโก้อยู่ตรงกลางแม็กขอบ 15 นิ้วยางปี 2022 รุ่นนี้โฉมนี้นะคะ ได้เป็นด้านหน้าได้เป็นดิสเบรกนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะจะเป็นดรัมเบรกนะคะ แม็กขอบ 15 นิ้ว ยางปี 2022 ค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปรับชมด้านในนะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง แล้วก็กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถค่ะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินปี 2016 กระจกเดิมรอบคันค่ะ ในส่วนของเหลี่ยมด้านข้างนี่นะคะ ได้ด้านข้างสวยๆ มาดูด้านขอบประตูกันบ้างค่ะ ซีลขอบประตูสภาพสวยสมบูรณ์เลย คันนี้นะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก่อนปล่อยนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ คันนี้ก่อนปล่อยถึงมือลูกค้าเดี๋ยวน้ำหนึ่งทำความสะอาดปรับสภาพเพิ่มเติมให้อีกรอบหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะได้เป็น ภายในนะคะ คุมโทนสีดำ ได้ภายในคุมโทนสีดำได้เป็นเบาะผ้าในเรื่องของความปลอดภัย ได้ถุงลมนิรภัย2ใบนะคะ ด้านประตูค่ะ เป็นประตูสีดำเนาะ คันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ และที่สำคัญปี 2016 นะคะ ได้กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ คันนี้เป็นกุญแจบิดไขสตาร์ท นี่เดี๋ยวน้ำหนึ่งสตาร์ทให้ทุกท่านได้รับชมในส่วนของเลขไมล์ แล้วก็ ฟังเสียงเครื่องกันค่ะ เลขไมล์นะคะ ได้ไมล์อยู่ที่ 154,000 กิโลกว่าๆคันนี้นะคะ เครื่องเสียงรองรับ CD ค่ะ USB AUX แอร์นะคะเป็นแบบอนาล็อกแบบมือหมุน power outlet นะคะ แล้วก็เกียร์นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ แบบsequential shift เนาะแบบไล่ระดับ เป็นแบบขั้นบันไดนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นเบรกมือ คอนโซลด้านหน้านะคะ นี่ ดูสปอร์ตค่ะ รุ่นนี้นะคะ โฉมหน้าเป็นโฉม generation ที่ 3 ค่ะราคานะคะอยู่ที่ 349,000 บาท Toyota VIOS 1.5e เป็นรุ่นนี้เป็นเครื่อง Duo VVTi ปี 2016 ค่ะ ชนิดเชื้อเพลิงเป็นเบนซิน ลำดับเจ้าของนะคะ เป็นลำดับที่ 2 คันนี้นะคะ เป็นลำดับที่ 2 ของแท้เลยนะคะ แต่ว่าในเล่มอาจจะเป็นลำดับที่ 3 นะ เพราะว่าเนื่องจากเพชรยนต์จะต้องโอนเข้าเป็นเพชรยนต์ก่อนของเราไม่มีโอนลอยนะคะ ไม่มีโอนลอย มาดูในส่วนของรอยเนี่ยค่ะ รอยตะเข็บ เดิมแท้จากโรงงาน อันนี้เป็นรอยที่หุ่นยนต์ทำมาเนาะ ด้านข้างถ้าโดนมาเขาก็จะมีในส่วนของโป๊ะนะคะ อันนี้เดิม นี่เดี๋ยวหนึ่งขออนุญาต เก็บ เนี่ยค่ะ เดิมๆ ในส่วนของสติกเกอร์ นะคะ อันนี้รอยน็อตนะคะ ไม่มีรอยครูด ไม่มีรอยไข สภาพสวยค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ 0954864565 อันนี้นะคะเป็นฟิล์มลามิน่าด้วยนะคะ เป็นฟิล์มลามิน่า มันสะท้อนเนาะอ่ะเดี๋ยวให้ไปดู เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้าง ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นี่ คันนี้นะคะได้เป็นเบาะผ้าเนาะ ได้เป็นเบาะผ้า น้ำหนึ่งให้ดูในส่วนของตรงนี้ นี่นะคะ ร่องรอยด้านหลังก็ไม่มีโดนมา เนี่ยค่ะ สภาพสวย อันนี้นะคะจะเป็น รอยโลบอกเนาะที่คีบรถนะคะ ตอนที่เวลาเขาทำสีเนาะ เนี่ยค่ะ สภาพสวยเลยใครสนใจ สามารถติดต่อเข้ามาหาน้ำหนึ่งได้เดี๋ยวน้ำหนึ่งทิ้งเบอร์ไว้นะคะ มี2เบอร์นะคะ 0954864565 หรือว่า 0961984963 เนี่ยค่ะสภาพสวย คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 349,000 บาทนะคะ คันนี้ก็ผ่อนเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ 6,300 บวกลบนิดหน่อยนะคะ 6,300 อันนี้คือราคา อันนี้คือเริ่มต้นเนาะในเรื่องของการผ่อนนะคะ แต่ว่าถ้าใครเครดิตดี มีเครดิตนะคะ นั่นหมายถึงว่าลูกค้านะคะ มีเครดิตผ่อนอะไรก็ได้ ผ่อนบัตรเครดิต ผ่อนมอไซค์หรือว่าผ่อนรถยนต์ เกิน 1 ปีเครดิตดี อันนี้จะได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 2.99 2.99 จะผ่อนอยู่ที่ 5,000 ปลายๆ อยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้น้ำหนึ่งเปิดด้านหลังไว้เนาะ นี่น้ำหนึ่งใส่ให้ดู นี่นะคะ เดี๋ยวตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะใส่ตรงนี้เพิ่มเติมให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้ำหนึ่งให้ดูในส่วนของซีลด้านใน อันนี้นะคะได้เป็นล้อกระทะนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราใส่ครบให้ก่อนที่จะปล่อยถึงมือลูกค้า ด้านหลังตรงนี้นะคะ เดิมนะคะ เนี่ยค่ะ ซีล ซิลิโคนสีไข่ไก่นะคะ เดิม ให้ดู ในส่วนของตรงนี้ นะคะคาน ด้านหลัง ให้ดูคานด้านหลัง เนี่ยค่ะ คานเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักนะคะ อันนี้สภาพสวยมีไฟตรงกลาง แต่ว่าคันนี้อาจจะมีเก็บรายละเอียดนะคะ ก็คือตรงฝาท้ายมาเนาะ เพราะว่าอันนี้จะมีน็อตขยับ อันนี้น็อตเปลี่ยนมา มีการเก็บรายละเอียดตรงฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายทำสีมานะคะคันนี้ อ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูในส่วนของฝั่งด้านข้างฝั่งนี้กันบ้าง มาดูด้านหลังของอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะคะ กระเป๋านะคะ กระเป๋าใส่เอกสารอยู่ทั้งด้านหลังคนขับนะคะ แล้วก็ด้านหลังของผู้โดยสารตอนหน้าเนาะ จะเป็นกระเป๋าใส่เอกสารนะคะหรือกระเป๋าจิงโจ้เนาะ อันนี้ถือว่าสภาพโอเคค่ะ สมบูรณ์นะคะ สภาพโอเคสมบูรณ์มี ISOFIX ด้วยนะคะ ที่เอาไว้เชื่อมต่อกับคาร์ซีทเนาะ ใครมีลูกเล็กเด็กแดงนะคะ ก็เชื่อมต่อเบาะตรงนี้ได้เลยนะคะ ด้านข้างเหลี่ยมๆคมๆสวยๆเลยนะคะ กระจกเดิมรอบคันนะคะ พาไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง นี่นะคะ สภาพถือว่าโอเคค่ะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วอ่ะน้ำหนึ่งพาดูตรงนี้อีกทีหนึ่งดีกว่านี่นะคะ อ่ะรอยเนี่ยค่ะ รอยตะเข็บนะคะ เดิมจากโรงงานอันนี้นะคะ เป็นที่หุ่นยนต์ทำไว้เนาะ นี่นะคะ สภาพสวยสมบูรณ์ ถือว่าโอเคค่ะนะคะ ใครที่กำลังมองหารถเล็กนะคะ ขับขี่ คล่องตัวนะคะ ขับขี่คล่องตัว ขับในเมือง ขับออกต่างจังหวัดบ้างนะคะ ก็คันนี้นะคะ คุ้มค่ะ แนะนำนะสภาพสวยโอเคนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 349,000 บาทนะคะ 340,000 อันนี้ผ่อนนะคะ เครดิตปกตินะคะ จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 6,300 บวกลบนิดหน่อยนั่นหมายถึงว่าอาจจะไม่ถึง 6,300 หรือว่าอาจจะดิฟสัก 100 นะคะ ประมาณนี้ 100 200 ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเครดิตปกติ แต่ถ้าใครเครดิตดีนะคะ เครดิตพิเศษนั่นหมายถึงว่ามีประวัตินะคะ ผ่อนมอเตอร์ไซค์ผ่อนบัตรเครดิต หรือว่าผ่อนรถยนต์ผ่อนบ้าน ผ่อนเกิน 1 ปี นะคะจะได้เครดิตดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.99 นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ 2.99 คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,600 บวกลบนิดหน่อยนะคะ อาจจะไม่ถึงหรือว่าดิฟขึ้นมา 100-200 ประมาณนี้นะคะ อันนี้น้ำหนึ่งบอกราคาคร่าวๆเนาะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งขออนุญาตนะคะเปิดด้านหน้า เอกสารเตรียมอะไรบ้างนะคะ ใครที่เป็นข้าราชการนะคะ หรือว่าเป็นพนักงานบริษัท ก็แค่มีสลิปเงินเดือนนะคะ หรือว่าใบรับรองเงินเดือน ย้อนหลัง 3-6 เดือนนะคะ ถ้าเป็นใบรับรองเงินเดือนก็แค่ใบเดียวนะคะ เป็นเดือนนั้นนะคะ ห้ามเกินใบรับรองเงินเดือนต้องอยู่ภายใน 1 เดือนนะคะ ห้ามเกิน ห้ามย้อนหลัง 3 เดือนไม่ได้นะคะ ใบรับรองเงินเดือนก็คือภายใน 1 เดือนนั้น แต่ว่าถ้าเป็น สลิปเงินเดือนนะคะ ก็คือย้อนหลัง 3 เดือนหรือว่า 6 เดือน statement จากธนาคาร 6 เดือนค่ะ แล้วก็ สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านเพียงเท่านี้ค่ะ ก็สามารถยื่นจัดไฟแนนซ์ได้ แต่ถ้าใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะสำเนาทะเบียนบ้าน4ใบนะคะบัตรประชาชน4ใบ แล้วก็ ใบที่เป็นสัญญาเช่านะคะ แล้วก็ ที่ ซื้อนะคะ หมายถึงว่าบิลซื้อของ นะคะ บิลซื้อของเนาะเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่ไปลงตรวจนะคะ แต่ว่าถ้าใครเป็นข้าราชการหรือพนักงานบริษัทนะคะ เครดิตดี อันนี้วันเดียวก็สามารถรู้ผลได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่ checker ลงไปตรวจหน่อยก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 วันนะคะ มาดูห้องเครื่องค่ะ รุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่อง Duo VVTi นะคะ ปี 16 จะได้เป็นเครื่อง Duo VVTi ฝาครอบสีขาวนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆนะคะอ่ะอันนี้นะคะไม่ได้มีชนตรงนี้แน่นอนนะคะ ไม่มีชนด้านข้าง แต่คันนี้อาจจะมีทำฝากระโปรงมานะคะ ก็อาจจะทำสีเก็บรายละเอียดสีฝากระโปรงนะคะคันนี้ อันนี้น้ำหนึ่งบอกตรงๆเลย แต่ว่าด้านข้างด้านหน้าอันนี้ไม่ได้โดนนะคะเพราะน็อตไม่ได้โดนขยับเนี่ยค่ะคานหม้อน้ำไม่ได้โดนมานะคะคานหม้อน้ำไม่ได้โดนมา อ่ะอันนี้คานด้านล่าง คานด้านล่างนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เดิม อาจจะมีเก็บรายละเอียดนะคะ ตรงฝากระโปรงมานะคะคันนี้ เนี่ยค่ะ แต่ว่าการันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆนะคะ อันนี้ น็อตเดิม ซีลอ่ะ อาจจะมีเก็บข้างบนนะคะ เพราะว่าซีลตรงนี้ก็ยัง ไม่มีรอยขรุขระนะคะ อ่ะอาจจะมีเก็บฝากระโปรงเล็กๆน้อยๆนะคะทำสีนะคะน่าจะทำสีมาตรงฝากระโปรงนะคะคันนี้สภาพถือว่าโอเคนะแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ยังอยู่สภาพสวย คันนี้การันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆนะคะ รถมือสองจะมีเสน่ห์ของใครของมันเนาะจะมีแค่คันเดียวเนาะบางคันมีลายตรงนี้บางคันมีรอยตรงนี้นะคะคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 349,000 บาทนะคะ ก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,300 บวกลบนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าใครเครดิตดี เครดิตดีก็คือว่ามี ประวัตินะคะ ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ผ่อนมอไซค์ผ่อนบัตรเครดิตเกิน 1 ปีนะคะ ผ่อนดีผ่อนตรง อันนี้จะเป็นเครดิตกูดนะคะ ก็จะได้ดอกเบี้ยพิเศษ 2.99 นะคะ เริ่มต้น 2.59 4 ปี 2.79 ผ่อน 5 ปี และ 2.99 ผ่อน 6 ปี 7 ปีนะคะ ถ้าผ่อนยาวๆ 84 งวด 2.99 คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,600 ประมาณนี้บวกลบนิดหน่อยค่ะนิด101นะคะ หรือว่าอาจจะไม่ถึงประมาณนี้นะคะ ใครสนใจปรึกษาเครดิตกับน้ำหนึ่งได้นะคะ เอาละค่ะคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งฟรีพรบภาษีให้นะคะ ฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ 1 ปีด้วยนะคะ มีบริการเติมน้ำมันให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งเติมน้ำมันให้เต็มถังเลยนะคะ เอาละค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ